แพทยสมาคมจับมือชมรมลมวิเศษจัดเสวนาสานฝันลมหายใจคนไทยไร้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมเชิญ แปด พรรคการเมืองร่วมดีเบต เรียกได้ว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยค่ะ นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ ล่าสุดแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ และชมรมลมวิเศษตระหนักถึงปัญหานี้ค่ะ และอยากให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ หันมาแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังค่ะ จึงได้จัดงานเสวนาสานฝันลมหายใจคนไทยไร้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ นำโดยนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญาค่ะ ประธานที่ปรึกษาชมรมลมวิเศษค่ะ และคุณสุภัตราจิราธิวัฒน์ในฐานะประธานชมรมลมวิเศษค่ะ ร่วมในงาน โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชค่ะ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เป็นประธานในพิธีสำหรับภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ กว่า ห้าสิบสี่ จังหวัดค่ะ ส่งผลให้มีผู้ป่วยจากโรคมลพิษทางอากาศค่ะ สูงกว่า สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องรับมือควบคู่กับโควิดค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือค่ะ พบประชาชนป่วยด้วยโรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นกว่าพื้นที่อื่นๆค่ะ โดยงานวิจัยค่ะ พบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกมิติหนึ่งค่ะ ที่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยว รวมถึงค่าใช้จ่ายของครัวเรือนค่ะ ซึ่งทางชมรมลมวิเศษค่ะ เห็นว่าในส่วนระดับนโยบายค่ะ ควรเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง นอกจากนี้ค่ะ ยังได้มีการเชิญ แปด พรรคการเมืองใหญ่ค่ะ มาร่วมดีเบตค่ะ เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ในการวางมาตรการต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ชมรมลมวิเศษนะคะ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้อุ่นใจกับแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ เราก็มาให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปให้รู้ถึงความอันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เราก็จะออกเอ่อข่าวสารนะคะ ออกเป็นระยะนะคะ ในช่วงนี้คือ โดยเฉพาะในปีนี้ที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เราก็จะให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชน แล้วก็ในวันนี้เองก็ได้เชิญผู้แทนพรรคการเมืองมาด้วยนะคะ มาให้ดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีนโยบายในการที่จะช่วยกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือทำให้น้อยลงได้อย่างไรบ้างค่ะ
ระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเลยระดับวิกฤตเนี่ยต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพของคนไทยเราทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวได้เป็นอย่างมากนะครับ
พูดถึงจำนวนผู้ป่วยนะฮะหมอเรารู้ว่า ผู้ป่วยที่เป็นปอดอักเสบติดเชื้อทางเดินหายใจหอบหืดกำเริบถุงลมโป่งพองกำเริบเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหัวใจล้มเหลวหัวใจเต้นผิดปกติมะเร็งปอดเนี่ยพบเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ เวชระเบียนทางการแพทย์ซึ่งเราอาศัยระบบ ไอ ซี ดี สิบ บันทึกเนี่ยไม่มีช่องให้บันทึกว่ามันเป็นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับความจริงเราจงจะต้องปรับปรุงการระบบเวชระเบียนของเราส่วนหนึ่งข้อมูลที่เราได้เลยต้องเป็นข้อมูลที่ได้มาจากการวิจัยก็คือต้องเอามาวิเคราะห์หาความเชื่อมั่นทางสถิติแล้วก็ถึงจะเผยแพร่ออกไปได้เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้เลยว่าเบาหวานเพิ่มขึ้นน้ำตาลเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไขมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ความดันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อย่างอย่างโรคโรคเหล่านี้โดยตรงแต่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีส่วนร่วมในกระบวนการของโรคเหล่านี้อย่างเห็นได้ชัดอย่างต่ำก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสูงก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
การตระหนักรู้นะคะอย่างที่อาจารย์สุทัศน์และอาจารย์ชัยชาญได้ได้กล่าวถึงผลกระทบของสุขภาพเนี่ยนะคะผลกระทบที่จะตามมาต่อไปก็คือด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็จะเป็นส่วนสำคัญนะคะแล้วก็จะไปกระทบกับประเทศด้วยในด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้นต่อครัวเรือนนะคะอันนี้ถ้าเกิดเราสามารถทำการป้องกันได้ก่อนนะคะก็จะได้แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยค่ะค่ะก็แนวนโยบายก็อย่างที่กล่าวนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราออก เอ่อกฎหมายที่เข้มงวดนะคะจริงจังแล้วก็ enforcement นะคะการบังคับใช้ที่ได้ผลอย่างมีประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพอันนี้ก็จะทำให้ช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งค่ะ
จริงๆแล้วปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาของคนไทยทุกๆคนนะฮะ ต้องช่วยกันก็คือว่านอกจากจะป้องกันสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ย ต้องลดซอสหรือ เป็น ทำให้ตัวเองไม่เป็นสาเหตุของการผลิต พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ใช้ รถยนต์น้อยลงใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการเผาไหม้การเผาไร่เผานาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอย่างนึงที่จะขออนุญาตฝากไว้ก็คือว่าทางชมรมลมวิเศษของเราเนี่ยก็มีความตั้งใจจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในระยะยาวนะครับ เรากำลังจะจัดการประกวดนวัตกรรมนะครับ ทั้งในด้านของสิ่งประดิษฐ์นะครับ และทั้งในด้านของข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดรับใบสมัครเนี่ยนะครับในรูปแบบของทีมในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย แล้วก็ Facebook ลมวิเศษนะครับ